หดหู่มากทุกคนตอนนี้ คือไม่ไม่อะไร คือรอบก่อน รอบก่อน ที่เจอก็จะเป็นน่าจะอยู่ในนี้แหละ ที่มันลงมา
ระวังเหล็กเด้อ
นี่ยังอ่ะ
คนตกลงหัน
ตกลงแส
ลงนั่นลงหันคือปักขางป้ายนั่น นี่แม่
ใครอ่ะ
ไผ่
แล่นไปแล้ว
ยัง คนลากเขาของเยอะ
อ๋อ
คนลากเขาของ
ตกใจเว้ย
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ในช่องกำลังลงนะครับเก็บไว้ทุกช็อตเลย เพราะว่าเกิดมาไม่เคยพอแล้วกับแบบไม่เคยไม่เคยเจออะไรขนาดนี้
พี่เบลขายได้ทุกช็อตเลยแม่
เอาแม่ทุกช็อตในช่องใช่
หนูอยู่ไหนแล้ว
ของผมตั้งแต่ตั้งแต่ล้มตรงโน้นล้มข้างหลังเลย
เมื่อวานแบบ
ถ้าผ่านอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อวานก็อยู่ตรงนี้อยู่ตอนแรก
นี่ที่มันมีรถกันอยู่
กำลังเก็บผลช่วยเขาอยู่
ครั้งแรกก็เจอเคยเจอแต่ตรงอื่น
แม่เขาไม่เคยเจอขนาด
วันนี้มันแรงมากเลยลมมัน มากแบบ
มันล่มมันล่มแบบล่มแม่น้ำล่มติดนี่เพราะ
ทุกคนสู้หมดครับตอนนี้ เพราะว่าผู้ใดผู้ใดก็สิสู้เบิดครับ
ไม่ไม่ดูดูเห็น ชินแล้วก็น้ำตา